ต้องช่วยกันร้องดังกว่านี้นะ โอเคไหม เพลงมันจะขยับจังหวะไปเรื่อยๆ การเต้นของหัวใจมันก็จะ เต้นดังไปเรื่อยๆ โอเคไหม ฝั่งไหนเต้นฝั่งไหนร้องดัง เสียงกรี๊ดดังเดี๋ยวจะเดินไปหา นะฮะ ต้องขอโทษข้างหลังด้วยนะฮะ คือถ้าอยากอยู่ใกล้กันเนี่ยวันหลังก็มาเร็วๆนะครับผม อ่ะ หลายๆคนต้องบอกว่ามางานนี้เนี่ยใส่ชุดจัดเต็มมากๆนะ ชุดนี้นี่ไม่เคยใส่ที่ไหนมาก่อน ผ่านไหม อะไรนะ เด็กๆเข้าใจนะฮะเด็กๆเข้าใจแฟชั่นเด็กๆบอกผ่านแต่ข้างหลังบอกไม่ผ่านไม่ผ่าน รู้ไหมชุดนี้เรียกว่าชุดอะไร ใส่แล้วเหมือนอะไรนะ ใส่แล้วเหมือนหน่วยสวาท หน่วยสวาท เพราะว่าคืนนี้เราจะมาหาสาวที่มีความสวาทขึ้นมาบนเวทีนะฮะ ใครรู้ตัวว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเตรียมตัวไว้ให้ดีนะจ๊ะ โอเคไหม เดี๋ยวจะขอดื่มน้ำสักครู่ พร้อมนะเพลงต่อไป สำหรับสาวที่คิดว่าตัวเองมีเสน่ห์นะครับ โชว์เสน่ห์ตัวเองออกมาให้เต็มที่ ไปพร้อมกับเพลงนี้คืนที่หนึ่ง แค่สองเราได้สบสายตาก็เข้าใจว่าใครคืออะไร แต่ฉันรู้อยู่เต็มหัวใจว่าไม่ควรจะหยุดไว้แค่นั้น
เป็นเพียงสายตาที่ทำให้เธอเสียสงสัยเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่ทำให้เราต้องเพ้อไปแต่สิ่งบางอย่างที่กันระหว่างของเราและความไกล
แม้เธอคือความงดงามอย่างที่ฉันเคยตามหาเพียงใด แต่ฉันต้องห้ามใจให้ได้ไม่อาจทำให้เธอเป็นของฉัน
แม้เป็นเพียงสายตาที่ทำให้เธอเสียสงสัยเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่ทำให้เราต้องเพ้อไปแต่สิ่งบางอย่างที่กันระหว่างของเราและความไก
Hey yeah yeah อยากให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันเห็นเธอสำคัญ และมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกแต่เธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่าวันไหนแสน Yeah, yeah, yeah. คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันเห็นเธอสำคัญ และมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่โรแมนติกแต่เธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่ มากกว่าวันไหน ขอเสียงปรบมือให้สาวคนนี้หน่อยครับ โอ้ คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันเห็นเธอสำคัญ และมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกแต่เธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่าวันไหนแสน Yeah, yeah, yeah.